And welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen, heading straight into bout number 6 this evening, a 5-round Muay Thai bout between fighters from the United States of America and Thailand. So, without further ado, let's meet our fighters. ในคู่ของเราครับ เป็นการชกมวยไทย 5 ยกครับ นักชกท่านแรกจากมุมน้ำเงิน Fighting out of the blue corner. This fighter is 30 years of age, has 173 centimeters tall, with a fight record of 39 fights, 28 wins, and 1 draw. Please put your hands together for Kichani H from the USA. และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินครับ คิชานี H from the USA. ส่วนนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 26 ปี สูง 170 เซนติเมตรชกมาแล้ว 86 ไฟต์ชนะ 64 และเสมอ 4 ไฟต์นักชกจากค่ายเฟเท็กซ์ขอเชิญทุกท่านพบกับซอรักเฟเท็กซ์ from Myanmar. And Sonrak Fairtex from the red corner. และขอเชิญกรรมการของคู่นี้คุณกฤษดาพลตือ
คู่ที่ 6 นะครับ เป็นมวยไทย 5 ยกพิกัด 135 ปอนด์ครับ ซอนรักแฟเทคจากเมียนมาครับ พบกับคีจานี่ไอซ์จากสหรัฐอเมริกา
ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ครับสำหรับคู่นี้ครับ ไปดูมุมแดงกันก่อนเลยครับ ซ่อนรักแฟร์เทคนะครับหรือว่าซ่อนรักสิทธิ์ปจวคนเดียวกันนะครับ นักชกจากเมียนมาครับวัย 26 ปีครับ สูง 170 เซนติเมตรครับ แม่แต่ว่าเขาเนี่ยมาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ จริงๆมาอยู่ไทยตั้งแต่เด็กแล้วครับ ช่วงหลังๆนี่ไปเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแฟร์เทคครับที่พัทยาชลบุรี ก็เรียกว่าผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาอย่างโชกโชนเลยครับ เจอมวยไทยชื่อดังมาแล้วหลายต่อหลายคนครับสำหรับซ่องรักคนนี้ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยครับได้มาชกคู่เอกนะครับ รายการ LWC Super Champ ในวันนี้ครับส่วนคู่ชกของเขานะครับ คิจานี่ไอซ์ครับหรือว่าคิจานี่ FA Group ครับนักชกจากสหรัฐอเมริกา 30 ปีแล้วนะครับ173 เซนติเมตรครับ ฟิตซ้อมที่ค่ายมวย FA Group ครับ มีเสี่ยเรียมครับบุญธรรมเรียงยะวีเป็นหัวหน้าคณะเสี่ยต๋องสุรพลประสิทธิพันธ์ครับ หัวหน้าคณะเช่นเดียวกัน ผลงานล่าสุดของเขานี่แพ้ให้กับสุเลมานลูกสวนครับสำหรับคิจานี่
ก็ถือว่าน่าดูเลยนะครับคู่นี้ครับ ซ่อนรักถึงแม้ว่าจะ เป็นนักมวยประเทศเมียนมานะครับแต่ก็อย่างที่คุณหนุ่ยเรียนไปแล้วครับ ฟิตซ้อมอยู่ในไทยนี่ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับส่วนคิจานี่ไอซ์นี่ก็โอ้โหไฟสร้างชื่อก็ต้องไฟที่ต่อยกับพี่หลองแล้วครับ ต่อยกันสนุกต่อยกันดุเดือดจริงๆครับวันนี้มีโอกาสมาต่อย5ยกที่สนามมวยเวทีลุมพินีแห่งนี้ครับ ไว้ส่งเสริมต่อยอดนะครับสำหรับชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในโอกาสต่อไปนะครับ มวย5ยก กรรมการบนเวทีนะครับกรรมการกฤษดาพลตื้อนะครับหรือว่า แสนเก่งกีฬาสปอร์ตครับ มาถึงคู่เอกของวันนี้แล้วนะครับกำหนด5ยกครับ จะครบกำหนดไหมเพราะว่าโอ้โหวันนี้ก็ถือว่า ไม่ครบยกไปแล้ว2คู่นะครับ คู่ที่แล้วนี่จบเร็วนะครับแค่ยกแรก ต่อยสนุกต่อยมันก็ลุ้นรางวัลพิเศษนะครับจาก Global House ครับ Fight of the Night แล้วก็ Fighter of the Night สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ ไปครับยกแรกครับ กำหนด5ยกนะครับคู่นี้ แดงซ่อนรักครับน้ำเงินคิจานี่ ซ่อนรักในมวยซ้ายนะครับ คิจานี่เป็นมวยขวา ต้องชิงจังหวะกันนะครับหวดไปก่อนเลยครับซ่อนรัก
รูปร่างนี่ เรียกว่าพอฟัดพอเหวี่ยงครับคิจานี่จะสูงกว่า3 เซนเท่านั้นเองครับ อายุอานามก็ไม่ต่างกันมากแล้วครับเรียกว่าคู่ขี้เลยครับสำหรับคู่นี้ครับ เป็นนักชกต่างชาติก็จริงแต่ว่ามาซ้อมอยู่ที่ไทยทั้งคู่ครับ แล้วก็ซ้อมค่ายใหญ่ทั้งคู่ด้วย แฟร์เทคกับ FA Group ครับ แหมระดับประเทศแล้วครับสองค่ายนี้ เป็นค่ายที่มีนักมวยต่างชาติมาเก็บตัวฟิตซ้อมเยอะมากๆครับ ขยับครับเตะซ้ายครับไม่โดน ชกกัน5ยกนะครับสำหรับคู่นี้ครับ
โอ้โหจะหล่อนะครับไม่มีหมัดขวานะครับซ่อนรัก ยังหาทางเข้าอยู่ครับคีจานี่ครับแข้งขวาไปครับซ้ายคืนมาทันทีครับ แม่ไม่ยอมให้ลูกคมอยู่ฝ่ายเดียวครับหัวแข้งซ้ายไปครับซ่อนรัก แม่ก็ต้องค่อยๆมา step one แล้วครับมวย5ยกแบบนี้ ดูทิศดูทางดูชั้นดูเชิงกันไปก่อน จิ้มลำตัวครับจิ้มซ้าย แม่มาประเภทซ้ายผ่านตลอดแล้วครับซ่อนรักแฟร์เทค ยังเจาะไม่เข้านะครับคีจานี่โอ้โห หวดหนักๆเลยครับแข้งซ้ายคีจานี่ยิ้มแต้เลยครับ น่าจะบอกอิ่มอร่อยครับแบบนี้ จะแพ้ทางมวยซ้ายไหมครับคีจานี่ เอารับในครับตี วงในต้อง FA Group ครับแม่ตอนนี้ครับคีจานี่จะโชว์แล้ว ขยับจะเดินครับยังไม่เดินครับคีจานี่เอ้าโอ้โห ชิงเตะซ้ายก่อนนะครับมาแบบเร็วๆแล้วโอ้โหศอกกลับครับ
โอ้ แม่มีท่ายากให้เห็นหลายหลายท่าเลยนะครับ โอ้คู่นี้นี่ไม่ธรรมดาครับ มีของทั้งคู่แหละครับ ซ้อมมายังไงก็เอามาใช้อย่างนั้นแหละครับ ศิลปะมวยไทยมาครบ จังหวะเตะขวาครับคีจานี่ ขยับครับขยับครับซ่อนรัก ช่วงปลายยกที่หนึ่งครับแหมก็ยังดูว่ายังไม่ปล่อยของกันสักเท่าไหร่ครับ หมดยกที่หนึ่ง
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีกันต่อนะครับ นี่เป็นคู่เอกของรายการนะครับซ่อนรักแฟร์เทคกับคีจานี่ไอซ์ ดูไฮไลท์ครับยกแรกที่ผ่านมา สายหนักสายแรงต้องคนนี้เลยครับซ่อนรักครับ หัวแต่ละทีนี่เล่นเอาสะเทือน เต็มแข้งเต็มคำครับแล้วมีหมัดด้วยนะครับ ลูกนี้ครับพีรันม้วนแผ่นดินครับ ศอกกลับของคีจานี่ แม่ก็ถือว่ายังโดนไม่เต็มวงนะครับ
มาลุ้นกันต่อครับ สำหรับคู่เอก ประจำสัปดาห์นี้ครับ ใครจะเป็นผู้ชนะครับ ซ่อนรักหรือว่าคิจานี่ครับ ขยับเดินครับคิจานี่ แม่ จะฉลับไปโดนกระจับครับเมื่อสักครู่นี้ครับ ขยับเดินต่อครับคิจานี่ครับ เก็บแข้งซ้ายของซ่อนรักหาจังหวะเข้าไปต่อยหมัดแล้วครับ มีอาวุธที่หลากหลายนะครับคิจานี่คนนี้เข่าก็ได้นะครับ ถ้ามาจาก FA Group นี่ก็ต้องวงในเลยครับนี่ฮะลูกมัดลูกล็อกลูกจับนี่แข็งแรงเลยฮะ แต่ว่าซ่อนรักไล่แขนได้ดีครับไม่ให้ตีครับกรรมการแยก
เดินหน้าลุยเลยครับยกนี้ครับสำหรับคีจานี่ครับยก2แม่แต่ซอนรักก็รู้แก้วครับดึงหลบไว้โอ้โห หวดซ้ายไปเต็มๆยิ้มรับอย่างเดียวครับคีจานี่ เดินบุกเข้าไปครับ ต้องหลบซ้ายต้องรับซ้ายให้ ต้องเก็บแข้งซ้ายให้ได้นะครับคีจานี่โดนอีกแล้วครับ โอ้โห พอหลุดพอหลงนี่ก็โดนทันทีครับ
จังหวะเข้ามวยเนี่ยยังดูหลวมอยู่นะครับคิจานี่ครับ ยังจับทางไม่ถูกเลยครับ ซ่อนรักเองก็มานิ่งครับรอจังหวะนี่ฮะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่เตะครับ นี่ฮะ
ดึงหลบได้ครับ
ยังขาดขาดเกินเกินครับ
หัวซ้ายไปครับต้องแบบนี้ครับแหมมีอัปเปอร์คัตขวามาแล้วครับซ่อนรัก แหมอาจจะต้องฝ่าดงแข้งซ้ายเข้าไปหาแล้วครับคีจานี่ครับ รับไปอีกแล้วโอ้อย่าหลงแข้งซ้ายนะครับหลงแล้วก็เจ็บตัวนะครับ นี่ครับชิงก่อนก่อนเลยครับซ่อนรักครับ รวบเอวไว้คีจานี่ทำอะไรไม่ถูก
ขยับครับขยับหาจังหวะครับยังไม่เร่งเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะถ้าไม่เร่งก็เจอแข้งซ้ายไปก่อนเลยครับทีนี้เอาเกือบจะดึงไม่พ้นครับโอ้โหหวาดเสียวครับจังหวะนี้ ถ้าดึงไม่พ้นนี่ก็ปลายคางแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ครับ ขยับต่อครับคุณเจนี่ก็คิดหนักหน่อยนะครับจะหาช่องเข้ายังไงดึงหลบอีกแล้วครับ โอ้สายตาต้องดีครับต้องมั่นใจครับลักษณะแบบนี้
ถ้าจับทางแข้งซ้ายได้แล้วก็สนุกเลยครับ วงในมาครับ ซ่อนรักนี่ท้าดวลวงในเลยครับ ดูแล้วโอ้โหซ่อนรักวันนี้มั่นใจครับในทางมวยซ้ายของตนครับ หัวซ้ายไปครับหัวไปพับใน โอ้โหหลุดเจอสิครับโอ้โหเต็มๆครับลูกโทษ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายรอท่าไว้นะครับซ่อนรักครับมีฮุกขวา พยายามเดินลุยเข้าไปครับคีจานี่รวบไว้ตีแหมลูกถนัดของตัวเองครับโอ้โหบิดมาครับพลิกมา ช่วงท้ายปลายยกครับยก2แม่ขยับจากหัวซ้ายนี่มีพังงะนะครับ เต วืดครับเจอแข้งซ้ายของซ่อนรักอีกโอ้โห หมดยกที่2ครับ กลับมาสู่สนามมวยเวทีลุมพินีกันต่อนะครับผ่านไปแล้ว2ยกนะครับ ซ้ายเริ่มจะทำงานซ้ายเริ่มจะจับเป้าได้เลยครับซ่อนรักแฟร์เทคในขณะที่คิจานี่ครับ แหมต้องกลับมาโดยด่วนเลยครับนี่หลุดนะครับเจอแข้งซ้ายเต็มๆหน้าอก แหมยิ้มแบบเขินๆเลยครับ เต็มแข้งดีจริงๆครับนี่ซ้ายหลุดบ้างครับ เจอหวดไปที่พับใน ต่างคนต่างหลุดนะครับคนละหนึ่งหลุด โอ้โหนี่หลุดที่2ครับ แต่ลูกโทษกินฟรีไปครับลูกนี้
นะยกต่อไปยกที่3ครับก็คงต้องเร่งกันแหละครับยกนี้ครับ โดยเฉพาะคีจานี่เนี่ยแม่ถ้าช้าเนี่ยจะเป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับเขานะครับ เพราะว่าดูจังหวะจะเป็นรองซ่อนรักครับ นี่ครับยกนี้ก็ต้องเร่งเกมให้เร็วขึ้น มาแล้วครับลุยแหลกครับยกนี้ลุยแหลกครับโอ้ยศอกของซ่อนรักศอกของคีจานี่ครับโอ้โหฟันกันสนั่นเลยครับยกนี้ โอ้โหศอกกลับเข้ามาครับแม่เป็นจังหวะที่ กรรมการแยกแล้วนะครับอ้าวลุยต่อครับ ลุยต่อครับขอโทษขอโพยกันลุยต่อ
โอ้จากหนังชีวิตกลายเป็นหนังสงครามนะครับยกนี้ เดินลุยเลยนะครับแข้งซ้ายไป คิจานี่ ยกนี้ต้องเอาคืนเลยครับ แหม่เดินลุยต้นยกนี้เห็นผลเลยครับ แหม่แต่ว่าออกอาวุธนี้ซ่อนรักเร็วกว่าครับ พยายามจะปั๊มเข่าแม่ยังไม่ชัดเจนครับเข่าคิจานี่ กรรมการแยกออกมา เดินเข้าหาโอ้โหแต่ว่าเดินไปรับแข้งซ้ายครับโอ้โห ไปนี่เสียงดังสนั่นเลยครับซ้ายของซ่อนรัก
นะวงในครับแม่วงในนี่คิจานี่แต่งตัวนานไปหน่อยครับ ต้องเร่งเกมให้เร็วกว่านี้นะครับ ในการออกอาวุธตัดลำตัวครับ วงใน พยายามจะแหม พยายามจะตีเข่าแต่ว่าซ่อนรักนี่รู้ทันครับรวบเอาไว้ครับ ยังไม่ให้ตี
โอ้วันนี้ซ้ายหนักๆซ้ายแม่นๆเลยครับซ่อนรักครับเดินชนเลยครับมาดูวงในคิจานี่ครับออกฤทธิ์ได้ยังครับ เริ่มจะมาแล้วครับโอ้โหโหนตีเด้งตีมันจริงๆครับ
ครับ ดูครับ ต้องลุยต่อครับ จังหวะต่อยหมัดเอางัดศอกครับพยายามจะตีเข่านี่ฮะการจับวงในของคิจานี่นี่จับได้ก็จริงครับแต่ตีไม่ได้ครับ เป็นเกมที่อึดอัดครับตอนนี้ครับนะลุยต่อครับ ไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจากลุยต่อฝ่าดงแข้งเข้าไปครับ
วันนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีเลยครับซ่อนรักครับ ออกอาวุธแข้งซ้ายแล้วก็เข้าไปรวบไปครับคีจานี่ครับตอนนี้ จะมาลุ้นวงในอย่างเดียวแล้ว แม้แต่ว่ามวย3ยกนะครับถ้าอาวุธไม่ชัดเจนนี่กรรมการแยกทันทีครับโอ้จะดึงศอกกลับอีกแล้ว ซ่อนรักรวบมาครับมากอดไว้ โอ้ทีมงานก็โบกให้เดินนะครับคิจานี่ครับโบกไปจราจรเลยครับ รวบมาตีโอ้เข่าซ้ายดีครับซ่อนรักก็คืน ได้ยังไงคืนอย่างนั้นครับเอาปิดมาพลิกไป โอ้ยหัวหลุดนอกลอดออกไปนอกเชือกเลยครับ
แหมจังหวะสุดท้ายนี่แกไม่เหลี่ยมตัวช่วยครับ ทางด้านซ่อนรักอ้าวศอกของคิจานี่ยังสู้อยู่นะครับไม่ยอมนะครับ แหมนี่แค่ยก3ครับมันยังเหลืออีกหลายยกแหมจะมายอมง่ายๆได้ยังไงครับ หนทางยังอีกยาวไกลอ้าวพยายามจะบังแข้งซ้ายเข้าไปจับตีครับแม่แต่ซ่อนรักไม่ให้เข้าใกล้ครับถีบครับตัดลำตัวชกวนออกข้างครับ
เอาโอ้ยโดนบัดขวาครับเอากอดรวบไปครับ เรียบร้อยครับวันนี้ทำการบ้านมาดีครับวงในคีจานี่นี่อึดอัดพอสมควรเลยครับ ยังไม่ย่อท้อครับคีจานี่เข้าไปรับแข้งซ้ายอีก โอ้ชิงรวบครับ ผ่านยก3ครับ กลับมาชมกันต่อนะครับผ่านไปแล้ว3ยกโอ้โหใช้แรงกันค่อนข้างพอสมควรเลยครับทั้งคู่ครับ ทางซ่อนรักแล้วก็คีจานี่ไอซ์โอ้โหนั่งเหนื่อยหอบแฮกๆเลยครับคีจานี่ ดูไฮไลท์ครับยกที่แล้ว ตอนนี้บวกศอกกันเลยครับต่างคนต่างโดนเลยครับ ซ่อนรักก็ฟันคีจานี่ก็ฟัน แต่ยังเหนียวนะครับยังไม่มีแผลยังไม่มีเลือดนี่ดึงศอกกลับนะครับ โอ้โหนี่เหวี่ยงหมัดกลับหลังนะครับ spinning back fist นี่เจอฮุกขวาไปนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรนะครับโอ้โดนเต็มๆหน้าครับซ่อนรักครับ
ยกต่อไปยกที่4นะครับ ก็ยังเหลืออีก2ยกเต็มๆนะครับ ก็ยังพอมีเวลาให้กับทั้งคู่ครับ แม่แต่ว่าช้าไม่ได้ครับต้องสปีดเกมให้เรียกว่า เหยียบให้มิดไมล์แล้วครับ2ยกที่เหลือครับมีอะไรต้องใส่ให้หมดครับ มาดูว่าจะทำได้ตามที่ทีมงานสั่งเอาไว้หรือเปล่าครับ ขยับเดินครับคิจานี่ นักชกจากสหรัฐอเมริกาครับแต่ว่ามาต่อยที่เมืองไทยหลายปีแล้วนะครับ เอาละครับลูกนี้เน้นเข่าครับ พยายามจะเข้าไปปั้มตีเข่าตีเข่าครับเริ่มตีได้เริ่มตีได้ครับซ่อนรักก็พยายามโต้เหมือนกันครับ ไม่ให้คิจานี่ตีกินเปล่าครับสับศอกครับ
ก็พยายามเข้าดึงตัวเองดึงเข้าเกมตัวเองนะครับคีจานี่ครับ รวบมา แหมมีศอกครับมีศอกคลึง รวบมารัดมายังตีไม่ถนัดครับ ศอกดังนี่นะครับรอหัวซ้ายเลยครับ ให้ได้จังหวะให้ได้ระยะหวดเข้าไป โอ้ยหวดแล้วก็หมุนออกครับมีศอกงัดด้วย
ดูวันนี้นี่คือมาเล่นฝีมือนะครับใช้ อาวุธที่หลากหลายให้เป็นประโยชน์แหละครับสำหรับทางด้านซ่อนรัก เนี่ยดักเตะดักทีดักต่อยครับอ้าว
โอ้ย แหมมีศอกนะครับคีจานี่มีศอกมาแล้ว
ยังต้องเดินต่อครับท้อไม่ได้ครับ คิจานี่ ขยับลุยต่อครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้แข้งซ้าย เรียกว่าชิงออกก่อนครับซ้ายอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับหมัดของคิจานี่หันมาต่อยหมัดดูบ้างครับเปลี่ยนแผนครับแหมต้องมีอาวุธที่หลากหลายแล้วครับ จะห่วงปั้มเข่าอย่างเดียวนี่มันก็น่าจะตามลำบากครับ หมัดต้องมาศอกต้องมาครับตอนนี้คิจานี่ครับ
ก็ต้องปรับเกมไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหฮุกขวาลำตัวครับซ่อนรักนี่ก็ปรับแต่งเกมไปเรื่อยๆนะครับ มีศอกมาเอาหาตัวไม่เจอครับคีจานี่ แม่กว่าจะหาเจอนี่ซ่อนรักนี่รัดแน่นเลยครับ อ้าวอย่าพึ่งท้อครับอย่าพึ่งท้อถีบซ้ายยันไว้โอ้โหให้ไม่ได้ระยะแข้งซ้ายแบบนี้ครับเข้ามารวบกอดไว้ ตีไม่ได้ครับ รัดใต้ปีกแบบนี้
ขยับต่อครับแหม ดูชักตื้อๆไปเหมือนกันครับสำหรับทางด้านคิจานี่ครับพยายามเตะครับ ท้อไม่ได้ครับอย่างที่บอกครับ แหมแต่ว่าซ่อนรักเองก็พลิ้วเหลือเกินครับ จังหวะนี้พยายามต่อยก็ไม่ถึงครับ นี่ฮะลูกถีบนี่ถือว่าเป็นลูกที่ สร้างความอึดอัดใจให้กับทางด้านคิจานี่ได้เยอะเลยครับ
โอ้โหเหมือนจะมีกังวลเลยครับคีจานี่ครับ จะเข้าไปก็เสียวจะโดนซ้าย เดินเข้าไปที่โอ้โหมีศอกครับยังมีศอกน่ากลัวครับคีจานี่ มีลุ้นครับมาลุ้นวงในกัน แม้แต่จะกินซ่อนรักง่ายๆนี่ก็มันก็ใช่ที่ครับ หวดซ้าย แก้ทางแก้เกมมาดีครับวันนี้ซ่อนรัก เตรียมมารับมือโดยเฉพาะครับ โอ้โหตอนนี้ครับซ้ายนี่ออกธรรมชาติเหลือเกิน เตะล่างเตะบนเตะกลางครับ ผ่านยก4ครับพักกันสักครู่ครับ4ยกผ่านไปนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าใส่กันสุดฤทธิ์นะครับทั้งซ่อนรักแล้วก็กีจานี่ครับ ไม่มีการดึงไม่มีการ เรียกว่า ยื้อกันเลยครับคู่นี้ใส่กันเต็มๆครับ ดูวงในครับมีสะบัดศอกนะครับกีจานี่ แม้แต่ว่าก็ยังฟันไม่เต็มใบนะครับ นี่ครับศอกงัดของซ่อนรักก็มีครับ ออกอาวุธนี่โอ้ต้องบอกว่าด้วยความมั่นใจนะครับซ่อนรักแฟร์เทค เอาศอกคลึงครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับนี่ครับฟันศอกซ้ายก็ได้เหมือนกันนะครับกีจานี่ โดนเต็มๆเหมือนกันนะครับต้องกอดนะครับซ่อนรัก
แล้วครับยกสุดท้ายครับ ก็ยังต้องติดตามครับ แหมมาดูว่ายกนี้นี่ คือต้องปรับแผนครับจากการปั้มตีเข่าครับสำหรับคิจานี่หมัดศอกนี่ต้องเอามาใช้เยอะๆเลยครับ ยกสุดท้ายครับ
กรรมการกฤษดาครับเรียกมาเจอกันกลางเวทีครับแตะนวมกันกอดกันแล้วก็ไปกันต่อครับ3 นาทีที่เหลือ จะใช้บริการครบ3 นาทีไหม เดินแล้วครับคีจานี่ยกนี้เดินเข้าหาครับ ดึงหลบออกมาเน้นหมัดแล้วครับ ยกนี้เน้นเดินต่อยหมัดแล้ว แหมแต่ว่าแข้งนี้มันเร็วกว่าหมัดแล้วครับพอได้จังหวะนี้ก็รวบเลยครับ ป้องกันตัวเองไว้ครับซ่อนรัก อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยครับคีจานี่ครับเวลาเหลือเฟือ โอ้โหพอเสียหลักนิดหนึ่งนี่ขวาคอรวบไปเลยครับ
ครับ คือจังหวะช้ากว่าครับคิจานี่มันก็เลยดูว่าติดติดขัดขัดไปหมดเลยครับ นี่ฮะแล้วก็เจอแข้งซ้ายก่อนทุกทีครับ แข้งซ้ายวันนี้ถือว่า ชิงออกก่อนแล้วครับนี่ฮะโดนอีกแล้วครับ
เอาระวังครับ
รวบเอเอาไว้ครับนี่ฮะ โอ้วันนี้นี่วงในที่ว่า เข่าดุดุของคิจานี่นี่ วันนี้ตีไม่ได้เลยนะครับ
มาด้วยความมั่นใจนะครับซ่อนรักครับจังหวะในการออกหมัดซ้ายออกแข้งซ้าย จังหวะรัดวงในนี่ก็มีโต้มีสวนตลอดครับ ยังไม่ย่อท้อครับคีจานี่ครับ แต่บังเก็บอาวุธไว้บ้างก็ดีครับ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ทำตัวเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดนะครับคีจานี่ครับ เดินเข้ามา ซ่อนรักนี่มั่นใจเลยครับโอ้โหเบิ้ลแข้งซ้ายโชว์ คีจานี่มีหมัดขวาครับ ต้องลุ้นหมัดของคีจานี่ครับแต่ว่าโอ้โหไอ้ครั้นจะต่อยให้โดนจังๆ 3-4 หมัดติดกันนี่มันก็ค่อนข้างจะยากแล้วครับ
นะดูครับ คือก็พยายามเต็มที่ครับเราเห็นถึงความตั้งใจของเขานะครับ สำหรับคิจานี่เพียงแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับนี่ฮะคือช้ากว่าครับก็เลย นี่ครับก็พยายามจะรวบเอาไว้ครับต่อยไม่โดนครับ สำหรับทางด้านคิจานี่ครับ คือไม่ได้หมดแรงนะฮะ แต่ว่าจังหวะช้ากว่าแล้วก็ออกอาวุธไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ ไม่ได้ดังใจครับ แหมคือเดินเข้าไปโดนก็ทำท่าท้อเหมือนกันแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้โหโดนซ้ายเต็มๆหน้าครับซ่อนรัก หมุนวนไปเรื่อยๆครับออกซ้าย แล้วก็รวบกอดไว้ครับ แหมตาละห้อยเลยครับคีจานี่ไอ บีบครับรักษาระยะห่างไว้ แหมมีทั้งถีบซ้ายถีบขวาครับ จะกอดคีจานี่ไม่ยอมให้กอดครับ พยายามจะผลักออกไปครับให้อยู่ในระยะหมัด โอ้เวลานี้ก็บีบเข้ามาเลยครับเรื่อยๆครับ
นะปลายยกแล้วครับ นี่เดินจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆนะฮะสำหรับคิจานี่ครับแม่ก็ต้องชื่นชมแล้วครับสู้เต็มที่แล้วครับวันนี้ครับ ถึงแม้ว่าอาวุธของเขานี่จะไม่ได้ดังใจสักเท่าไหร่ครับเจ้าตัวก็หงุดหงิดฟอร์มของตัวเองครับ นี่ครับพยายามไล่ต่อย แม่แต่ไม่เข้าเป้าครับ ซ่อนรักเองแกก็ไม่แลกด้วยนะครับวันนี้ชกในแผนของตัวเองครับ นี่ครับพอจะตีเข่าก็ล็อกเอวเอาไว้ครับ
นี่ครับก็พยายามต่อยหมัดนะครับคิจานี่ แต่ว่ามันยังโดนไม่เต็มใบเลยครับ เข้ามาครับหวดซ้ายโอ้โหเต็มชายโครงครับรับไปเต็มๆครับคิจานี่ หมัดซ้ายนี่ยังตรงอย่างกับไม้บรรทัดเลยครับ เปรี้ยงเข้าไปเต็มๆหน้า ได้แล้วก็รวบก่อนไปครับคิจานี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ พร้อมแล้วพบกับคุณแมทธิวเลยครับ
และคู่ที่ 6 ของเราครับชกกันครบทั้ง 5 ยกในวันนี้ เรามาดูว่ากรรมการให้คะแนนอย่างไรบ้าง และใครจะเป็นผู้ชนะ Ladies and gentlemen, about number 6 here, all five rounds of Muay Thai action, and please give it up for our winner from the red corner, ซ่อนรัก Fairtex ยินดีด้วยครับกับผู้ชนะจากประเทศเมียนมาครับซ่อนรักวันนี้โอ้โห